ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Itsaree นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็มาวัดดีเสียนะครับของ ไอ พี เอ็ม Module นะครับ ซึ่งตัว ไอ พี เอ็ม Module นะครับ ก็เมื่อถอดซิงค์นะครับ ตัวนี้ออกแล้วนะครับ ก็จะเจอนี่นะครับ ไอ พี เอ็ม Module นะครับ ก่อนที่เราจะตรวจเช็คดีเสียนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าตัว ไอ พี เอ็ม เนี่ย ไอ พี เอ็ม Module เนี่ย มันมีขาเป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะเช็คยังไง มีวิธีการเช็คยังไงนะครับ นี่คือตัว ไอ พี เอ็ม Module นะครับ ตัวช่องนี้ประมาณนี้ อันนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Microcontroller นะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ ใน ไอ พี เอ็ม Module เนี่ย มันจะประกอบไปด้วยตัว ไอ จี บี ที นะครับ หก ชุดนะครับ แล้วก็มีตัวไดโอด power diode ตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด หก ชุดนะครับ ในการวัดดีเสียนะครับ คือการวัดดีเสียก็คือการวัดตัว ไอ จี บี ที นั่นเอง ว่ามันเสียไหม แล้ววัดดีเสีย ไอ จี บี ที เนี่ย วัดยังไง ก็คือวัดดีเสียของ MOSFET แล้วก็ทรานซิสเตอร์นั่นเอง ก็เพราะว่าตัว ไอ จี บี ที เนี่ย มันคือมันเอาคุณสมบัติของ MOSFET และทรานซิสเตอร์รวมกันนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วนั้นผมก็ได้แนะนำในการวัดดีเสีย MOSFET แล้วก็ทรานซิสเตอร์ไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในการวัดดีเสีย เราจะเริ่มวัดที่ขา U ขา V นะครับ ขา W ที่ต่อไปที่ Compressor Air นะครับ ที่ต่อไปที่ Compressor Air นะครับ โดยวัดเทียบนะครับ ใช้มิเตอร์เข็มวัดเทียบ วัดเทียบกับอะไร วัดเทียบกับ ground นะครับ ground วัดเทียบกับ ground นะครับ แล้ว ground มันอยู่ขาไหนนะครับ ยกตัวอย่างมานี่ก่อน ยกตัวอย่างเอาขา U ขา U ก่อนนะครับ ขา U มันมานี่นะครับ ขา U มานี่นะครับ ไล่มาไล่มานะครับ มานี่ ก็มาเจอที่ไดโอด นั่นเจอไดโอด แสดงว่าเราวัดไดโอดนะครับ การวัดไดโอด bias ตรงจะขึ้น bias กลับคือไม่ขึ้น เข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นนะครับ แล้วคราวนี้กาวมันอยู่ตรงไหน ก็ตรงต่อมาที่ไดโอดมานี่นะครับ มานี่ กาว สรุปง่ายๆก็คือเป็นการวัดเทียบกาวนะครับ ระหว่างขา U ขา V ขา W นะครับ แล้วเป็นการวัดภายใน ไอ จี บี ที หรือวัดไดโอดนะครับ โดยเทียบกาวนะครับ วัดขา U ขา V ขา W เทียบกาวนะครับ เข็มจะขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นครั้งหนึ่ง ก็คือถ้าไบแอดตรงที่ไดโอดเข็มจะขึ้น ถ้าไบแอดกลับ ที่ไดโอดเข็มก็จะไม่ขึ้น นะครับ โดยผมนะครับ โดยผมจะสาธิตการวัดให้ดูนะครับ โดยใช้เมนบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ ของ แอล จี นะครับ ในการตั้งย่านวัดนะครับ ตั้งย่านวัดไปที่ R คูณสิบ หรือวัดไดโอดนะครับสำหรับมิเตอร์ตัวนี้นะครับ วัดไดโอดอยู่ที่ R คูณสิบ นะครับ สังเกตขานะครับ ขา U V W คือขานี้ นี่ขา U ขา V W นะครับ แล้วมันก็จะต่อมานี่นะครับ ต่อมานี่ ขา W นะครับ ขา V นะครับ แล้วขา U นะครับ วัดเทียบกับกาว กาวก็อยู่ตรงขานี้ ขาสุดท้ายคือขาที่สิบเจ็ด ขานี้นะครับ ในการวัดนะครับ วัดเทียบกับกาวได้เลยนะครับ วัดขา U ก่อนนะครับ ขึ้นนะครับ นี่คือการวัดครั้งที่หนึ่งนะครับ วัดขา V นะครับ ขึ้นนะครับ นี่คือการวัดครั้งที่หนึ่งนะครับ วัดขา U นะครับ ขึ้นนะครับ คือการวัดที่หนึ่ง คือการวัดครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วสลับสาย สลับสายนี่จะไม่ขึ้นนะครับ สลับสายไม่ขึ้น ขา U นะครับ ไม่ขึ้น เข็มกระดิกนิดนึงนะครับ แสดงว่าไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นการวัดในวงจร ถ้าวัดในวงจรเนี่ย เข็มจะกระดิกขึ้นนิดนึงแล้วก็ลงนะครับ เพราะว่ามีสัญญาณอื่นรบกวนนะครับ ทำให้ มีความคลาดเคลื่อนได้บ้างนะครับ ต่อไปขา V ไม่ขึ้นนะครับ ขา W ไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าวัดเทียบกาวทั้งหมดเนี่ยครับ U V W เนี่ย ถ้าขึ้นทั้งสองครั้งเลยนะครับ สลับ สายแล้วขึ้นทั้งสองครั้ง แสดงว่าช็อตนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นเลยนะครับ แสดงว่าขาด นะครับ แสดงว่าขาด แต่ถ้าเป็นไดโอด bridge ล่ะนะครับ เป็นวงจรเรียงกระแสนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้แนะนำการวัดไปแล้วนะครับ ซึ่งวิธีสังเกตนะครับ เราก็สามารถวัดจากไฟเข้านะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองขาและสองขากลางนะครับ นี่คือไฟเข้า จะมีลูกศรคล้ายๆตัวหนอนไฟเข้า จะไม่ขึ้นทุกกรณีนะครับ ถ้าขึ้นแสดงว่า ช็อตนะครับ มันเชื่อมเข้าหากันนะครับ จะไม่ขึ้นทุกกรณีเลยนะครับ นะครับ แต่ถ้าวัดไป แต่ถ้าเทียบระหว่างไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วไปเทียบไปที่ไฟบวกนะครับ จะขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะครับ จะขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะครับ ขึ้น ขึ้นนะครับ แต่ถ้าฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับไฟลบนะครับ จะขึ้นค้างไม่ขึ้นค้าง นี่ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ต่อไปจะขึ้นนะครับ ขึ้น ขึ้น ขึ้นครับ แสดงว่าไดโอดใช้ได้นะครับ ซึ่งในคลิปที่ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้แนะนำการวัดไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการวัดดีเสียของ IPM Module นะครับ ในคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาวัดไฟในวงจร Inverter นะครับ มันใช้ไฟยังไงนะครับ แล้วก็กระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่ แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็มาพบกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ